เออเราต้องสร้างคอนเทนต์ตัวเอง
แต่เรา
ดูอย่างปู่เนี่ยคนเดียวก็เฟี้ยวแล้ว
แบบที่ไหนมันติด
คนเดียวก็เฟี้ยว
บุคลิกปู่ฮาอยู่เลยอะไรนะที่อะไรที่อะไรนะฟันสักอย่าง
คนเดียว สวัสดีครับ
ผมว่าเราไม่ถึง6 คน
คือบุคลิกปู่ฮาอยู่นะครับ
แขนปู่สวยนะอยาก
สวัสดีครับผมมาแล้วมาแล้ว กินยามันไหนกินยามันไหน
พูดดังนี่เพราะว่าไปลอก เริ่มจะหลอกไปไหนแล้วเริ่มจะหลอกไปไหนแล้ว
แขนขาดเลย ยืมก่อนได้ไหมช่วงนี้ช็อต วงการนี้มันช็อตกันได้แหมแขนสวยด้วย
พาเขามาดูถ่ายหนัง
จะกระตกนะ
ขอพี่บอยเข้าฉากแล้ว
อีกเรื่องแขนสวย อยากจะเอาให้แขนขาด
ขอพี่บอยให้เข้าฉาก ถ่ายหนัง
คุณนะ
จ้าเอ๋ ดูแก่ไปเลยอะ
เดี๋ยวกางเกงตัวนี้พี่อย่าใส่เอาตัวอื่นใส่มา
เอาตัวอื่นใส่ก่อน
เออ
ตอนรับงาน
มาเล่น
ไม่ถ้าถึงทำงานแล้วก็จริงตัวนี้มันแบบไอ้นี่ไป มัน แหม
มันดึงได้ไหม
ไม่ใช่
มันใส่ไม่ได้กินนะ
มันใส่
ตั้มครับตั้มเดี๋ยวขอไปลงเลยเด้อ เดี๋ยวโดนเนาะ
ครับบรรยากาศทั่วๆไปนะครับวันนี้ก็นี่คือสิ่งที่ผมพยายามทำให้
เข้าใจป่ะใส่ทับมา
ทุกคนได้รู้ว่านะครับว่าตั้มวังดูเขามาทำอะไร นะครับหลายคนที่รอความหวังยังจะเข้ามาอีกประมาณ ก่อนบ่ายนี้อีกหลายท่านที่จะมาทำตัวยูทูบเบอร์นะครับเพื่อเอาคอนเทนต์นี้ไปลงช่องนะครับ เป็นการทุ่มงบส่วนตัวนะครับของผมเพื่อให้ตั้มวังดูมาให้โอกาสคนอื่นเขานะครับ ก็ต้องกราบขออภัยพี่น้องหลายๆคนที่ยังไม่เข้าใจนะครับ ผลประโยชน์นี้ไม่ได้มีแค่ผมนะครับผมทำให้หลายๆคนที่เข้ามากันเนี่ยและมาอีกหลายคน วันนี้ก็จะไปเห็นแต่บรรดายูทูบเบอร์นะครับมา เพื่อสร้างความหวังให้กับช่องของตัวเองนะครับใครเข้าใจหรือไม่ผมก็พยายามอธิบายแล้วนะครับก็ สุดแล้วแต่ท่านจะพิจารณานะครับ อันนี้ในช่วงเช้านะครับช่วงเตรียมงานรอ ฉากรออุปกรณ์เอฟเฟกต์ต่างๆยังมาไม่ถึงนะครับแล้วก็เราก็ได้ซ้อมคิวซ้อมอะไรกันนักแสดง น่าจะมากกว่า20ชีวิตนะครับที่จะมาวันนี้ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ